สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสารดีๆกับโลกคริปโตรวมถึง GameFi แล้วก็ NFT ต่างๆ มาให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับโปรเจกต์ NFT World นะครับ ก็โดยโปรเจกต์นี้ก็มีเพื่อนๆในช่องครับขอมาว่าอยากให้มาช่วยรีวิวเกี่ยวกับเหรียญหรือว่าโปรเจกต์ของเขาหน่อยนะครับ ก็โอเคเราไปดูกันเลยครับ ก็โดยตัว NFT World นะครับก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรจะเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งหรือว่าเป็นโซนเป็นพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยคล้ายๆแบบที่ดินของ Sandbox นะครับ ก็โดยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณ สิบหก ล้านคูณสิบหก ล้านต่อบล็อกนะครับต่อต่อเขาเรียกต่อที่หนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถเอาไป building หรือเอาไปสร้างสิ่งต่างๆ ได้ว่าเขาเรียกว่าไงเอาไปสร้างเมืองสร้าง land อะไรเงี้ยก็คล้ายๆกับ Sandbox เลยครับโดยคอนเซ็ปต์ก็ค่อนข้างคล้ายกัน แต่ว่าโดยภาพรวมของตัวเกมจะเป็นคล้ายๆ Minecraft นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ตัว NFT World ก็จะมีทั้งหลายอย่างนะครับ มีทั้งซื้อมามีการซื้อ land ด้วยหนึ่งแล้วก็มีการสร้าง land ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้มีสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็ลองดูได้ แต่นี้ผมไม่ได้มีสมัครไอ้บัญชี Microsoft ก็เลยแบบไม่ได้ลองเล่นดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็โดยตัวเกมที่เขาตั้งใจสร้างคือแบบว่าอยากจะให้เล่นไปด้วย แล้วก็เหมือนสำรวจเมืองคล้ายๆเกม Minecraft เลยครับ ก็คือแบบว่ามาเหมือนเมืองคนก็สร้างสร้างสร้างเมืองสร้างที่อะไรเงี้ย คือแต่ละแต่ละ land แต่ละที่ที่มาเชื่อมกันเนี่ยครับ ก็จะเป็นเหมือน multiverse ครับ คือแบบว่าเราอยู่โลกนี้โลกของสวนสนุกใช่ไหมแล้วก็ไปโลกต่อไปต่ออะไรได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นคอนเซปต์เกมที่คล้ายๆแบบคล้ายๆ Sandbox เลยครับ แต่ว่า Sandbox อาจจะใช้ warp แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเกมของเขาหรือว่าตัวของ NFT World เนี่ยเขาทำแบบไหน คือแบบว่าอาจจะเชื่อมต่อติดกันเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นตัวพื้นที่เชื่อมต่อกันมันก็อาจจะไม่สมดุลหรืออาจจะไม่ติดต่อกันขนาดนั้นครับก็ยังก็ลองดูได้ อันนี้ครับก็สำหรับคนที่แบบ building ก็จะเห็นได้เลยครับว่าตัวโปรเจกต์เริ่มมาจากแค่พื้นดินเปล่าๆเห็นไหมก็คือแบบว่าเราจะสร้างเป็นอาณาจักรอาณาจักรของเราอาณาจักรหนึ่งก็ได้ หรือจะสร้างเป็นเมืองของเล่นเมืองอะไรก็เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ซื้อไปสามารถเอาไป building ได้แบบไหน หรือว่ามีความสามารถแบบไหน หรือว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะซื้อเพื่อแบบว่าเป็นเก็งกำไรก็ได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าตัดสินใจในการเลือกซื้อแบบไหนนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนครับว่าเนี่ยครับการมิ้นตัวละครอย่างที่ผมบอกครับตัวเกม NFT World เนี่ยมันค่อนข้างคล้าย Minecraft เลยครับ ก็ถ้าถ้าเพื่อนเพื่อนๆได้เคยลองลองเล่นดูนะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวบล็อกหรือตัวละครเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเหมือน Minecraft เลยนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วก็ใช่เลยครับ มันก็เป็น Minecraft นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องลองดูว่าเป็นโปรเจกต์ NFT นะครับ ที่รันอยู่บน chain ของ Ethereum นะครับ หรือ Polygon เนี่ยก็ลองดูว่ามันจะเล่นได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัวเหรียญเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อนะครับ ก็ตอนนี้ตัวที่ดินอะไรเนี่ยก็สามารถไปซื้อบน land ของ OpenSea ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันขายหมดไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าผมก็เพิ่งมารีวิว จริงๆผมก็เห็นนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้มารีวิวนะ แต่ว่ามีเพื่อนๆขอมาก็เลยมาจัดให้ แต่ว่าอันเนี้ยตัวที่พื้นที่เนี่ยราคาก็ค่อนข้างตกนะครับ จากปกติที่ผมดู high สุดก็ประมาณ สิบเอ็ด Ethereum นะครับ จนตอนนี้เหลือราคาประมาณ สามจุดห้า Ethereum ก็ราคาตกประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูอีกทีนึง อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ โอเคครับ ก็โดยพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่ผมบอกว่าสมมติเราซื้อ land มาใช่ไหมครับ ก็จะบอกว่าพื้นที่ NFT World เนี่ยในหนึ่ง land หนึ่งบล็อกเนี่ยมันมีขนาด สิบหก ล้านคูณสิบหก ล้านบล็อก ก็อย่างที่บอกว่าจำนวนตัวจำนวนบล็อกที่มันเยอะขนาดนี้มันก็สามารถสร้างเป็นเมืองใหญ่ ๆ ได้เลย เพราะว่า อันนี้ที่ผมเคยทำแบบ block edit หรือว่าทำตัวบล็อกมาไอ้โปรแกรมแกรมพวกนี้อะไรพวกนี้ครับ คือแบบว่าการที่มีบล็อก สิบหก ล้านเนี่ย การที่เขาเรียกว่าไง ถ้าเราใส่บล็อกในการสร้าง building หรือ land เนี่ยมากเกินไปเนี่ย พอคนเข้ามาใน ใน map เนี่ยมันก็จะ lag อะไรพวกนี้ครับ สมมติว่ามี สิบหก ล้านใช่ไหมเราใช้แค่ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็คนสามารถเขาเรียกว่าสร้างพื้นที่ทั้งหมดอะใช้แค่ สิบหก ครึ่งหนึ่งใช่ไหมพอคนเข้ามา ต้องต้องจำไว้ด้วยนะครับหนึ่งคนหนึ่งคนเข้ามาที่เป็นบล็อกตัวเนี้ยที่เข้ามาในเกมก็จะเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งเข้ากันเท่าเข้ามาใน world เนี่ยมันจะเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งถ้ายิ่งบล็อกมันเกินสมมติ สิบหก ล้านคูณสิบหก ล้านเนี่ยแล้วคนอยู่เมืองนี้มากๆเนี่ยจะทำให้เมืองอาจจะ lag หรือว่าเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะไม่ทำงานได้อะไรประมาณนี้ครับก็ มันเป็นคอนเซปต์ประมาณแบบนี้เพราะว่ามันเป็นระบบของตัวบล็อกแบบนี้นะครับที่เท่าที่ผมดูนะฮะ ก็ โดยพื้นที่รายละเอียดของแต่ละที่ก็จะมีบอกทุกอย่างเลยครับว่า จะมีเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าบอกว่า rarity นะครับแบบ common uncommon rare หรือว่า very rare ultra rare หรือ extreme extremely rare อะไรพวกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าตัวพื้นที่นั้นมันมีอะไรพิเศษ ก็อย่างที่เช่น อย่างที่เห็นตรงนี้ครับก็จะเป็น land ที่เขาบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็น common ก็คือแบบบวก beach ก็คือแบบว่าเห็นไหมมีทะเลใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น deep water ก็เป็นน้ำลึก เนี่ยไอซันอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับท่าเรือมันน่าจะเป็นเนี่ย ship อะไรเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ NFT ของที่แต่ละอันนะครับ ก็จะเป็น <coughs> สิ่งที่แตกต่างกันไปครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เหรียญตัวเหรียญของ NFT World นะครับ ก็จะเป็นชื่อเหรียญตัวนี้นะครับ S R L D นะครับ ก็โดยปกติของสกุลเหรียญเงินปกติอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ก็ง่ายๆครับ เท่าที่ผมลองดูก็คือเป็นเป็นเหรียญเหมือนเป็นเหรียญตัวเงินแหละครับ เพราะว่าเหรียญตัวพวกนี้ก็จะเป็นการใช้จ่ายในเกม เช่น เราจะไปเล่นเกมเหมือนอาจจะเขาสร้างสวนสนุกไว้ เราอาจจะต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง เพื่อทำการเล่น หรือว่าใช้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อทำการซื้ออาวุธตีบวกอาวุธอัปเกรดอาวุธก็จะเป็นการผจญภัยคล้ายๆคล้ายๆเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ที่เขาคอนเซ็ปต์ของเขาออกมาก็คือว่าตัวคริปโตของสกุลเงินของเขานะครับ ก็จะตั้งใจจะว่าให้ธุรกรรมแต่ละธุรกรรมไม่ไม่มีการใช้แก๊สก็คือแบบว่าเราสามารถ ซื้อของ เอ่อในเกมได้เลย หรือว่าแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นได้เลยแบบโดยไม่ต้องเสียค่าแก๊สอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีการจัดการคริปโตคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบการซื้อขายธุรกรรมพวกเนี้ย คืออยากทำให้มันราบรื่นที่สุดโดยแบบว่าสามารถซื้อปุ๊บก็เข้าได้เลย ไม่ต้องมาโอนกดเลือก MetaMask หรือว่าเลือกชื่อกระเป๋าเลือกอะไรพวกเนี้ยคือแบบกดซื้อปุ๊บก็เข้าไปเลยเงินก็หักออกไปเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่เท่าที่ผมดูนะ ถ้าเกิดมันเป็นเกมอย่างเงี้ย มันก็คงยังไม่ใช่เกม on-chain นะเพราะว่าถ้าเป็นเกม on-chain ผมถึงบอกว่าทุกธุรกรรมมันต้องตรวจสอบได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันไม่ on-chain อ่ะมันก็อาจจะเป็น off-chain แล้วก็สามารถเล่นแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ แล้วพอถึงเวลาที่จะโอนเงินออกเข้าจากเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเสียค่าแก๊สอีกอะไรประมาณนี้ครับก็คอนเซปต์เกมก็น่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าตัวของ เออเขาเรียกว่าไงของตัว Sandbox ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเล่นในเกมใช่ไหมครับสมมติเราเล่นในเกม Sandbox เราจะซื้ออาหารกินหนึ่งชิ้น หรือซื้อดาบหนึ่งชิ้น เราจะต้องเสียค่าแก๊สทุกครั้ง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 พวกเนี้ยเราก็จะเล่นไม่ไหวนะครับ คือ และค่าแก๊สมันเป็น Ethereum ไงครับ มันก็ค่อนข้างสูง ต่อให้มันแก๊สถูกพอพอโดนเขาเรียกอะไรโดนโดนพื้นที่ในการแย่งชิง หรือว่าการไอประชาไอฉันทามติครับ คือการการประมวลผลอ่ะมันยิ่งเยอะมากขึ้นก็ทำให้ค่าแก๊สมันแพงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ก็คือสามารถดู NFT World ได้บน OpenSea นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนนะครับว่าไอเนี้ยคือตัวเกมของของเขานะครับ คือเราสามารถทำเองหรือว่าเออเขาเรียกว่าจ้างคนมาสร้างได้อะไรประมาณนี้ก็เป็น Discord ของ Builder นะครับ ก็ลองมาดูได้เป็น Marketplace นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัววิดีโอคลิปของตัว NFT World ก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหน อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับ ก็เป็น world ต่างๆนะที่ผมเล่าให้ฟังก็คือแบบว่าเห็นไหมครับ แต่ละคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ๋ออย่างที่เห็นได้เลยครับว่าแต่ละเมืองถูกสร้างขึ้นมาคือว่าแล้วแต่สไตล์ของผู้เล่นหรือว่าคนที่สร้าง land ไปครับมีเหรียญหมาชิบะด้วยอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อคนที่เขานะฮะจะ building เป็นแบบไหน หรือว่าจะเป็นเมืองที่แบบว่ามีสวนสนุกในการเล่นนะคือเล่นกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยก็ต้องลองดูว่ามันจะตอบโจทย์ไหมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเกม Minecraft หรือว่าพวก Roblox หรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นคนตอบโจทย์ในยุคใหม่ของอนาคตคือว่าเด็กชุกยุคนี้ครับก็ยังเป็นคนที่แบบอายุไม่เกินสิบห้าหรือไม่เกินยี่สิบอะไรพวกนี้ก็อาจจะเล่นเกมแบบพวกแนว Roblox หรือว่าพวกนี้อยู่ ก็ทำให้เป็นเขาเรียกเป็นการตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าในยุคอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นในเร็วนี้แบบเช่นอีกอีกห้าปีผ่านไปเขาโตขึ้นเขายังจะคงเล่นเกมนี้อยู่อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวตัวเกมมันจะตอบรับหรือว่าให้ให้แบบว่าเด็กเขาเขาเรียกไงพร้อมที่จะเล่นตัวเกมนี้หรือว่าชอบเกมนี้มากขึ้นแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวกลุ่มลูกค้าด้วยนะครับแต่มันอาจจะตอบโจทย์ในระยะสั้นก็ได้ผมไม่แน่ใจนะเพราะอันนี้ก็เกมมาโปรเจกต์มันเยอะมากก็ไม่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าโปรเจกต์ไหนมันจะปังอะไรพวกนี้หรือแบบว่า NFT World นี่ก็อาจจะไม่ปังก็ได้หรือว่าไอตัว Sandbox อาจจะดังแทนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับโอเคครับต่อไปเราก็มาดูตัวที่ OpenSea นะครับจะเห็นได้เลยว่าที่ของแต่ละที่ตอนนี้ราคาต่ำสุดก็ สามจุดห้า นะครับจากที่จุด high ที่สุดก็คือประมาณ สิบเอ็ด Ethereum อย่างที่ผมบอกให้เราก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับก็เท่าที่ดูนะครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็ค่อนข้างนี่ครับ high ก็ประมาณ สิบเอ็ด น่าน่าจะประมาณนะ ใช่ใช่ครับ ราคาประมาณนั้นแหละครับ volume ก็สูงด้วย ก็ลองดูได้ครับที่สูงๆแพงๆแต่ตอนนี้ราคาก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูได้ อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ก็โปรเจกต์มันก็ค่อนข้างน่าโอเค น่าสนใจนะ ผมก็มองดูแล้วมันก็ดีแหละ แต่ยังไงก็ต้องลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะตอนนี้ เนี่ยครับลองดูก็ได้เนี่ย อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นแบบว่าเมืองที่เขาสร้างแล้วหรือเปล่า Verify เลยเห็นไหม Verify Building Meta เนี่ยครับเห็นจะเห็นได้เลยว่าตัวเกมมันน่าน่าจะมีคนสร้างแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าในป่าอะไรเป็นสวนสนุกในป่าอะไรหรือว่าเป็นการล่าสมบัติอะไรประมาณนี้ครับ จะเห็นได้เลยครับว่า เห็นไหมจะเป็นแบบพวก rarity อะไรพวกนี้บอกจะเป็น uncommon เป็นอะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างได้นะครับ คือแต่ตอนแรกมันอาจจะเป็นที่เปล่า แต่ว่าพอคุณมาสร้างสร้างขึ้นไปเงี้ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคนสนใจอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรประมาณนี้เห็นแต่แต่ละที่มันจะแตกต่างกันเลยเห็นไหมครับ อย่างเช่นที่จะเป็นเมืองเนี้ยมันก็จะเป็นเมือง building ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโซนใหญ่ๆ คนอาจจะ ชอบเห็นไหมครับ ก็ ก็ออกมาดูดีนะ ผมมองดูก็น่าจะน่าจะเล่นได้ตัวตัวละครเราก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากเพราะมันก็ตัวนิดเดียวแล้วก็น่าจะเดินได้รอบเมืองอยู่อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับก็ อันนี้ส่วนตัวโปรเจกต์เหรียญที่ผมบอกว่าราคาใช่ไหมที่มีเพื่อนถามมาก็คือแบบว่า โอเค เดี๋ยวดูออนะครับ ก็จากราคา สิบสาม บาทจนเหลือ หนึ่ง บาทอะไรตอนเนี้ย ก็คืออย่างที่ผมบอกอะ ถามว่าถ้าเราจะซื้อต้องรีบซื้อเกมไหมหรือว่าต้องรีบซื้อเหรียญเพื่อเก็งกำไรไหมอันนี้ผมยังไม่แนะนำในการลงทุนนะ เพราะว่าอย่างที่จะเห็นได้เลยว่าพอมันจะคล้ายๆตอนเนี้ยตัวเหรียญทุกเกมที่เป็นเหรียญเกมพวกเนี้ยมันจะคล้ายๆเหรียญ GameFi คือแบบว่า มันจะก็จะหายไปช่วงนึงแล้วก็ลงเท แล้วก็ขึ้นมาให้อีกทีนึงก็คิดว่าอาจจะไปแล้วแต่สุดท้ายมันก็ยังลง แต่ผมบอกเลยว่าเหรียญพวกเนี้ยถ้าเกิดอยากจะเล่นหรือจะซื้อจริงรอให้มันต่ำกว่าบาทหนึ่งก็ได้เหลือ ศูนย์จุดห้า หรือพวกเนี้ยแล้วเราค่อยไปซื้อก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะส่วนใหญ่ GameFi พวกเนี้ยกว่ามันจะเปิดตัวกว่ามันจะได้ใช้งานจริงมันอาจจะเป็นอีกห้าปีขึ้นไปก็ได้อย่างเงี้ยคือเราไปซื้ออีกสักสองสามอีกสักสักปีหน้าหรือสองปีหน้าราคามันจะถูกกว่าหนึ่งบาทอีกเราก็ซื้อ แล้วสักพันสองพันแล้วก็เผื่อโปรเจกต์มันปังมันก็ดีหรือถ้ามันไม่ปังเราก็ถือว่าลงทุนกับความเสี่ยงที่เราเสียได้ประมาณนี้นะครับ ก็มันไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแล้วก็ลองดูได้ครับว่า volume trade มันเยอะไหมหรือน้อยลงมาก็อย่างที่เห็นนะ volume trade มันก็น้อยลงเหลือแค่สามสิบเก้าล้านอะไรประมาณเนี้ยอย่าง all time high มันน่าจะเยอะกว่านี้แหละครับผมเท่าที่ดูก็มันผ่านมานานแล้วไงครับ ก็ราคาเหรียญมันก็ลงไปเพราะว่าตัวเกมยังเปิดเล่นจริงไม่ได้แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าให้เล่นแล้วนะแต่ผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ครับส่วนตัวตัวโปรแกรม Play เนี่ยเขาบอกว่าเล่นได้แล้วนะก็กดตรงนี้นะครับกด Play แล้วก็จะเลือกเราก็ต้องดาวน์โหลดลงมาแล้วก็น่าจะไปเลือกแบบเขาเลือกเป็น Meta เลือกอะไรพวกนี้ก็จะเข้าไปลองเล่นได้อะไรประมาณนี้ครับเนี่ย เราก็ต้องมีบัญชีเห็นไหม Microsoft แล้วเข้าไปเล่นกับ NFT World อะไรประมาณนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพื่อนๆที่มีบัญชี Microsoft ก็ลองล็อกอินแล้วก็ลองไปเล่นของ NFT World ได้ โอเคครับ ก็โดยตัวเหรียญก็มีประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกตัวเหรียญของ NFT World ก็จะเป็นแค่สกุลเงินในเกม ก็จะเป็นการใช้จ่ายแล้วก็ราคามันอาจจะไหลลงไปเรื่อยๆ มันจะไม่คงที่อะไรประมาณนี้ ยังไงก็ต้องลองติดตามดู อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเหรียญเหมือน F เหมือน F F Coin ใช่ไหม ก็ตอนแรกก็ขึ้นมาสูง แล้วก็มีการเทขายขึ้น แล้วก็มีคนให้ในช่วงหนึ่งสุดท้ายก็ต้องเทลงมา เพราะว่าโดยโปรเจกต์แท้จริงมันก็ยังมีคนใช้งานได้น้อยลง มันไม่ใช่แบบว่าซื้อตอนนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยเยอะขนาดนั้นครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับอ๋อก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนครับ โอเค ก็โปรเจกต์ NFT World ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ